สวัสดีครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกม Mightreya หรือ Mightreya ก็อ่านผิดก็ขอไปแล้วกัน เป็นเกมแนวแบบว่าต่อสู้พวกเหล่าตัวร้ายพวกสัตว์ประหลาดไคจูอะไรประมาณนี้ เห็นในตัวอย่างก็น่าสนใจดีนะ เห็นมีแบบว่า นั่นนะเห็นน้องผู้หญิงข้างหลังนะ <laughs> มีแบบระบบ stream ตอนเราสู้ด้วย เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจดี แบบเป็นเกมอินดี้ด้วยนะ เขามีให้playtest ก็เลยมาลอง แต่ว่าเห็นว่าจะหมดวันที่ 11 นี้ ซึ่งเราเพิ่งมามีเวลา test นะ ก็ ไหนๆก็กลัวมันจะหมดนะเนาะเราก็ต้องรีบมา test นี่เราตามมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่หลายวันนี่หลายเดือนแล้ว ดูว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ภาพโหลด อะไรเนี่ย เรย่าเหรอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนจะอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่มันในเมืองที่พักฟังจะอยู่ในวันสิ้นโลกเหรอ ดูเหมือนจะเป็น อะไรวะเนี่ยไทม์ไลน์อีกไทม์ไลน์หนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วง กล้องยังคงใช้ได้อยู่ <laughs> ฉันไม่ได้กังวลเรื่องนั้น แล้วตอนนี้เป็นยังไง เรา moving into this Scoopy forest this maybe อาจจะมีทางออก งั้นก็หาทางออกถ้าอยากต้องการกลับบ้าน ทีมไลเลสโล อ๋อ น่าจะเป็น tutorial เนี่ยนะ มีน้องตามถ่ายเราด้วย เฮ้ย เจ๋งอะ กดต่อยอะไรได้ปะ ไม่ได้หรอ อันนี้น่าจะให้เดินก่อน โอ้โดดสูงนะเนี่ย <laughs> ตามไปถ่าย เฮ้ย อะไรอะ วายโดด โอ้ กดต่อยไงนี่ โอ้ย นี่กดข้ามเลย เอ๊ะโดดไม่อยากจะจับ พูดตามตรงนะ มองยาก <laughs> ปุ่มก็ไม่ได้มีบอกด้วย โอ้มีทาง finish ด้วย โอ้ยมีอีก โอ้โหบ้านเมืองพังหมด ต่อยยับ ต่อยยับ เอ๊จับแล้วทำอะไรได้วะ แค่จับเฉยๆหรอ อ๋อกดจับแล้วก็ปาอีกทีนึง ไม่ค่อยปุ่มชินเท่าปุ่มเอ้ยชินปุ่มเท่าไหร่ เออทำไมกล้องเป็นงั้นล่ะลูก <laughs> เดี๋ยว ออร่าบังกล้องฮัลโหล น้อง ออกมาก่อน เดี๋ยวไม่ได้เห็นช็อตเท่ๆโอ้ อ้ว มันหลบยังไงนี่ มันมีแต่กระโดดแล้วกดต่อยรัวๆ อาร์ตต่อย อ๋อจับทุ่ม เดี๋ยว คือคนแต่กล้องไม่ต้องมีออร่าก็ได้มั้ง <laughs> บังไอ้นี่หมด อ๋อวางพุ่งใส่เย้ มันเหมือนเป็นการดึงมอนใกล้ๆฮะกด X เนี่ย เออจริงด้วย เหมือนไอ้ นิโรอ่ะเย้ย นิโรใน Devil May Cry เย้ย มันให้โดดนั่นนะข้างบนเนาะ Y เอ๊ะ เพื่ออะไรอ่ะ มานี่ เอ้ยไม่โดน แอบคุมยาก ให้กด X กับ Y มันคืออะไรวะ อุ้ย โอ้ซุปเปอร์ไซย่าเนี่ย เอ้า จับมอนได้ เอ๋ จะเพี้ยงได้ไหม เฮ้ย ไม่ตาย เอ้ยไปไหนหนุ่ม สี่ แรงเอสได้ยังไง กดมั่วๆนะ เอาเฮ้ยล่วงอีกแล้ว อ๋อเขาได้ให้กดไว้เฉย มานี่ โอ๊ย ไม่ต้องไปไหนไกล ปล่อยกันตรงนี้แหละ มานี่ เฮ้ย ต่อยทะลุบ้านไปสิ หมดยังเอ่ย มีอีกเหรอ มาเยอะ อ๋อนี่จับอยู่ โอ้ย โหนี่นะ เอ้ยมันวิ่งไต่นี่ด้วยเหรอ วิ่งกดอะไรวะ เอ๊ะมีฮิวด้วย โอ้สูงเกินพี่ เราไปช่องทางตามธรรมชาติ เย้ยล่วง อ๋อถ้าหมัดมันจำกัดใช้ด้วยที่สังเกตใช่หรือเปล่า ดูก่อน เออด้วย โอ้ ถ้าไม่ตายด้วย มันมองไม่ถึงอะ ขึ้นข้างบนแหละแต่ว่า ลืมเข้าประตูได้ <laughs> ไม่น่าได้ ต่อยคิดตันได้ อ๋อเป็นพอยต์ แล้วแบบจะมาถ่ายช็อตตอนเราโดด fail ๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมว่าโดดได้ตั้ง3 นาทีทำไม1 2 3ก็ไม่ถึงอ่ะ โอเคอันนี้น่าจะเอ้ย อย่าบัง เอ้ย1 2เอ้ยนิดเดียว เออถึงสักที อ๋อเริ่มชินแล้ว มานี่ <laughs> แล้วน้องยืนถ่ายเท่จัดเลย ยืนแบบขาเดียวด้วยนะ มี enemy โอ้ไกลจัด กดหนึ่งไม่ทัน เอ้ยมานี่ไอ้หนุ่ม เอาไปกิน มานี่ โอเค ถ้าได้ล็อกปุ๊บคือพุ่งไปหาเลย นี่ โอ้ฮอน เอ้ย กำลังจะโดดอย่าเพิ่งมาขวาง อย่างนี้เอง ถ้ากดถือไว้ก็ ถ้าไม่มีเป้าให้ปลามันก็ไม่ปลา โอ้โห มันไต่แบบล็อกแมนได้ไหม ไม่ได้ได้แค่ไม่กี่ที โอ้สูงขนาดนี้ จะขึ้นได้ยังไงนี่ เดี๋ยวทำไมเมื่อกี้มันโดดสูง อ่ะ ติดน้องบังนะบังกล้อง อ๋ออันนี้มันโดดไม่ถึง เอ๊ะอ๋อกด แล้วก็ไม่บอกนะ กด L2 ต้องกดมั่วเองตอนโดด ตีต่อยหน้าตี ไป เฮ้ยมี perfect ดอนด้วย อุ้ย โอ้ตบเร็วเกินพี่ ข้าไม่ตาย เต็มหน้าไปเลย เอ้ยมีตัว เฮ้ยนั่นอยู่ไหน ต่อยสักที โอ้ย ผมต้องกดค้างเอ้ยติด โอ้โห เข้ามาได้ไกลแบบได้ลึก ไอ้น้องชื่ออะไรนะ นิโอเหรอ นิโอ โอ้มีจับเวลาด้วย เรายังไม่รู้ปุ่มอ่ะ คือเข้าปุ๊บเราเทสหนึ่งเลย นี่เริ่มเข้าใจละ วัดยาชะ โอ้ก็มาทดสอบ โอ้เป็นบอสเลยเหรอเยอะ เฮ้ยเบรก อ่ะกดผิด โอ้มันอยู่ไหน เดี๋ยวกดไวนึกว่ามันให้ทำอะไร มานี่ไม่ต้องไปไหนไกล เฮ้ย อุ้ยฟันทันได้ไง โอ้เพลงมันกันนะ โว้ อยู่ไหนอะ มานี่ไม่ต้องไปไหนเอ้ย ถอยซ้ำ เอ้ยเอาวะ บัฟก็มา โอ้โห อุ้ย อ๋อยังไม่ตายอีกเหรอ โอ้พี่แกก็อึดเกิน เฮ้ย โอ้โห อุ้ย มันไม่ได้ล็อกเป้าให้มันเลยดูยาก อ้าว เย่งซะแล้ว <laughs> บอกกันอย่างนี้อ่ะ you complete the demo บอกลากันอย่างนี้ เอ๊ะหมดแล้วเหรอ ก็ดูสั้นดีนะ ตัวก็เป็น playtest ถ้าเป็น increase level คืออะไร อ๋อ เป็นโหมดฝึก เต็มทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวนะ อันนี้มันปุ่มเอาไว้ทำอะไร ปล่อยพลังเหรอ เอ้ยฝ่ามือพิฆาต Enemy action EX มันก็ต้องน่าจะเต็มนี่ กดได้เลย แต่ไม่ได้ขึ้นบอกว่าเต็ม หรอก ต่อยลูกหนูอะ Invisible Enemy ปิงปิงนี่คืออะไร โอ้ต่อยด้วย โอ้มันเป็นท่าชาร์จเหรอ 1,500โอ้ 4,300 เป็นชาร์จจริงๆด้วย เอ๊ะถ้าเกิดไอ้รูปสายฟ้าตรงนั้นเต็มจะ ทำให้ตายใหญ่ อ้าว อยู่ไปนู่น ถ้าวิ่งน่ารักจัด อ๋อมันมีสองท่าไม่ตายเหรอ กด X กด X กับ A ก็คือสามเหลี่ยมกับ X เอ้ยสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกับ X แล้วก็สี่เหลี่ยมกับ สามเหลี่ยม โอ้มันเป็นท่าเปล่า พลังซุปเปอร์ไซย่า ตอนไป เดี๋ยวลองแบบ ต่อย โอ้โห 5,000 มีอ๋อต่อได้ ซุปเปอร์ไซย่าแล้วกดเข้าไปตาย โอ้กลับล่างเลยนี่หว่า โอเคน่าจะมีประมาณนี้ เคส ก็นะก็มันเป็น playtest แล้วเนาะ แต่ก็นึกว่าจะมีแบบว่า ไอ้สู้เล่นหรือเล่นยาวกว่านี้นะแต่ก็ไม่เป็นไร เรายังพอ เล่นสนุกสนุกรู้แนวทางอยู่ แต่ตอนเห็นใน Twitter เขาแบบมันมีลูกเล่นนู่นนี่นั้นเยอะนะ คิดว่าน่าจะได้เห็น playtest แต่ก็กลับไม่มีนะก็ นั่นแหละลูกเล่นเขามีอยู่นะแบบว่าตอนช่วงระหว่างรอโหลดอะไรพวกเนี้ย มีมินิเกมนู่นนี่นั้น แต่ถามว่า Day One ไหมต้องรอดูอีกทีนึง เพราะ เหมือนจะโม้ไปเยอะแล้วว่าเอ้ย ซื้อแน่นอนออกแน่นอนสุดท้ายก็ไม่ซื้อ เอก็เป็นเกมปล่อยนวลๆรอดูราคาอีกทีนึง เขายังไม่เผยวันออกด้วย รอดูเกมเต็มอีกทีละกัน ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับจบแค่นี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ โอ้ขยับอันนี้ได้ด้วยนะ